โอเคครับผมก็สวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมทอน Arter นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของสาเหตุนะครับ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับทำให้ ว่าวหมุนนะครับว่าวหมุนว่าวหมุนว่าวควางว่าวเอียงนะครับ เดี๋ยวมาพูดกันนะครับว่าว สาเหตุนะครับ ก็คืออันนี้จากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ ก็คือ สาเหตุที่ว่าวหมุนเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือหนึ่งเลยปีกแข็งนะครับ ปีกแข็งนะครับ แล้วเรา ทำแข็งมากนะครับ ก็คือว่าวเนี่ยมันจะไม่สามารถ คือลมมันไม่สามารถทำให้ว่าวเนี่ยมันขึ้นไปได้นะครับ เนื่องจากปีกแข็งแต่ตัวเนี้ย มันไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะก็คือบอกให้ฟังนะครับ บางทีเนี่ยเราเจอลมแรงนะแต่ว่าปีกอยู่ประมาณเนี้ยคือหมุนแน่นอนนะครับ มันแข็งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข็งนะแต่ก็ไม่แข็งมากนะ ค่อนข้างไปแข็งนะครับ กลางๆแข็งนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ย เวลาว่าวมันหมุนเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ปีกแข็งสองนะครับ สนสะพายเราชักหน้าเกินไปชักหน้าเกินไปประมาณอาจจะอยู่ประมาณนี้ ว่าวหมุนแน่นอนนะครับ ถ้ามันชักหน้าเกินไปนะครับแล้วก็จะชันแล้วก็อาจจะหัวทิ่มลงนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติมันหนักหัวไปหน่อยเนี่ยอาจจะลอยลมนะครับ อาจจะไม่หมุนนะครับ แต่ถ้า ชักหน้าเกินไปเนี่ย มีส่วนทำให้ว่าวหมุนได้นะครับ ถ้ามันเบาหัวด้วยเนี่ยหนักหน้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ว่าวหมุนหลักๆเนี่ยอยู่ที่ปีก ถ้าปีกแข็งมากเนี่ยหมุนแน่นอน กับอีกกรณีนะครับ คือเบาหัวนะครับ ถ้าเบาหัวเนี่ยหมุนแน่นอน นะครับ ถ้าเบาหัวอย่างเงี้ยหมุนนะครับ ของผมเนี่ย จะไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็เกือบๆนะเห็นนะ ถ้าอย่างเงี้ยส่ายดีนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาหน่อยเนี่ย หมุนแน่นอนนะครับ ก็คือสาเหตุหลักๆที่มันจะหมุนนะครับ แล้วก็ การควงนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ เวลาผมจะเรียกอาการของว่าวเนี่ย สมมุตินะครับ ว่าวเวลามันหมุน มันคือ หมุนหมุนหมุนใกล้ๆอ่ะ ก็คือว่าวมันหมุนใกล้ๆอ่ะ แต่ถ้ามันหมุนวงรอบใหญ่อันนี้ผมเรียกว่าว่าวควงนะครับ เวลา เจอสถานการณ์เนี้ยเวลาสมมุติจะให้ผมแก้อาการให้เนี่ยเวลาจะอธิบายบอกว่าผมอาการมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย บางทีคนมาบอกว่าพี่ผมว่าวมันหมุน คือถ้าว่าวหมุนในความคิดของผมอ่ะคือมันจะหมุนแบบหมุนเร็วนะครับ อันนี้คือว่าวหมุน แต่ถ้ามันหมุนแบบวงใหญ่ๆกว้างๆอย่างเงี้ยผมเรียกว่าว่าวควงนะครับ มันควง นะครับ มันจะต่างกันนะครับ ถ้าหมุนมันจะหมุนรอบใกล้ๆนะครับ อันนี้คือหมุน ถ้าควงมันก็จะควงกว้างๆนะครับ แต่ถ้าเอียงมันก็จะเอียงไปเลย เอียงกระเทเล่ไปเลย เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อาการไม่เหมือนกันนะ แก้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาการว่าวควงนะครับ เกิดจากอะไร เกิดจาก ปีกนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของปีกนะครับ แต่เอาพูดถึงว่าวหมุนก่อนว่าวหมุนจะหมุนเร็วนะครับสาเหตุของมันเนี่ย หลักๆเลยคือปีกแข็งกับหัวมันเบานะครับ หัวมันเบาแต่ถ้าสมมุติ ปีกมันแข็งแล้วเราไปใส่หัวนะครับแก้ได้ไหมถามว่าแก้ได้ไหมแก้ไม่อยู่นะบางทีปีกมันแข็งเกินไปนะครับต่อให้เราใส่หัวมันเหมือนมันขึ้นไปได้นะครับมันจะคือเหมือนขึ้นนิ่งพอสักพักหนึ่งมันดิ่งหัวลงนะครับเนื่องจากหัวมันหนักเกินนะครับต่อให้พยายามฝืนมันขนาดไหนเนี่ย พอจังหวะลมมันหมดหรือมันหลบลมสักนิดนึงหัวมันดิ่งเลยนะครับเนื่องจากหัวมันเบาหัวมันหนักเกินนะครับ ซึ่งถ้ามันขนาดนั้นน่ะคือคุณต้องเหลาปีกใหม่นะครับต่อให้ มันเบาหัวแต่คุณไปใส่หัวเพิ่มเนี่ยบางทีมันเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็มันจะทำให้ว่าวเนี่ยน้ำหนักมันเกินนะครับเกินมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยปีกเนี่ยสำคัญนะครับเหลาให้มันพอดี ไม่แข็งมากนะครับไม่แข็งมากแต่อย่าอ่อนเกินถ้าอ่อนเกินเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะขับธนูได้ไม่เต็มที่นะครับ มันจะไม่ค่อยลั่นนั่นเองนะครับหรือบางที ถ้าทำอ่อนเกินไปเนี่ยบางทีมันขึ้นไปลอยลมนะครับ บางทีเจอลมแรงไม่ไหวสู้ไม่ไหวก็มีนะครับ ก็คือมันจะปีกหลุบอะเวลาเห็นแล้วมันสงสารนะครับยิ่งถ้าเป็นทรงปีกแหลมเนี่ยถ้าไปเหลาอ่อนเนี่ยโอ้โหปีกนี่ อย่างงี้เลยนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้นะครับเรื่องของปีกนะ แล้วก็พยายามนะครับทำให้ ปีกทั้งสองข้างเนี่ยมันเท่ากันมากที่สุดนะครับซ้ายขวานะครับควรสลับปีกนะครับก็คือฝั่งนี้เนี่ยเป็นโคนนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นปลาย นะครับ คือ ไม้สองด้านที่เป็นโคนกับปลายเนี่ยควรจะสลับกันนะไม่ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะเพราะว่าฝั่งโคนเนี่ยมันจะแข็งฝั่งปลายมันจะอ่อนเวลาเราทำเนี่ยให้เราสลับ เวลาเหลาก็ สลับดูนะซ้ายนะครับขวาไอ้ซ้ายขวาสลับดูนะครับโคนปลายเวลาเราเหลา มันจะถึงจะเขาเรียกว่าอะไร สมดุลกันดีนะครับมันถึงจะช่วยได้นะครับ ก็คือถ้าใครที่แบบว่าเหลาสวยนะครับแล้วก็สลับไม้นะครับ พอดีเนี่ยคือว่าวตัวนี้เนี่ยอาจจะ perfect ไปเลยนะครับอาจจะไม่ต้องแทบไม่ต้องแต่งเลยนะครับ ก็คือ มันขึ้นดีไปเลยนะครับอาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะปรับสายนิดๆหน่อยๆนะครับปรับน้ำหนักนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ใส่สนสะพายถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป๊ะนะครับ แล้วก็อาการของว่าวควาง มันก็จะคล้ายว่าวหมุนนั่นแหละ ก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะควางวงใหญ่นะครับควางวงใหญ่ซึ่ง มันเกิดจากอะไร เกิดจากอาการของ หนึ่งเลย ปีกแข็งกับอีกกรณีหนึ่งก็คือ สมดุลปีกไม่เท่ากันนะครับปีกฝั่งหนึ่งใหญ่ฝั่งหนึ่งเล็กแล้วก็อาจจะแข็ง ฝั่งหนึ่งอ่อนฝั่งหนึ่งแข็งแล้วก็ไม่เท่ากันเวลาเจอลมเบาๆเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่พอเจอลมหนักๆครับมันเริ่มเอียงมันเริ่มเอียงนะครับ มันเริ่มเอียงนะครับสาเหตุหนึ่งที่ว่ามันหมุนอย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าปีกเนี่ยไม่เท่ากันนะครับถ้าเจออาการเนี่ย ให้เราใส่สนสะพายดักไว้เลยนะครับฝั่งไหนมันหมุนไปฝั่งไหนดักไว้เลยครับประมาณนั้นนะครับไม่ยากนะครับแต่ถ้าสมมุติมันหมุนแบบวงกว้างๆแล้วมันหมุนอย่างเงี้ยแสดงว่าว่าวตัวนั้นเนี่ย มันหนักหัวเกินไปนะครับ แสดงว่ามันหนักหัวเกินไปนะครับให้เราเนี่ย เบาหัวนิดนึงแล้วเราสังเกตรอบนะครับสังเกตรอบมันจะหมุนเร็วขึ้นแล้วให้เราดักสนสะพายใส่ นะครับมันจะแต่งง่ายนะครับถ้าเราไปแต่งว่าวที่มันหนักหัวเนี่ย แล้วมาใส่สนสะพายบางทีมันเอาไม่อยู่นะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามัน เบาเกินหรือหนักเกินนะครับให้เราน้ำหนักนะครับโฟกัสที่น้ำหนักก่อนแล้วค่อยแต่งซ้ายขวานะครับค่อยแต่งใส่สนสะพายนะครับ ก็คือให้น้ำหนักประมาณนี้นะครับถ้าน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยเวลาคุณแต่งว่าวเนี่ย คือมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ว่าวมันหมุนนะครับมันควงนะครับบางทีเบาเกินบางที หนักเกินถ้าน้ำหนักหนักเกินไปเนี่ยคือว่าวมันจะนิ่งหรือมันจะหัวทิ่มอาจจะลอยลมด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับว่าวอาการที่เราเจอกันมานะครับ ส่วนวิธีแก้เนี่ยวิธีแก้มันแก้ไม่ยากนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของอาการนะครับที่เราเจอนะครับก็ เรื่องของวิธีแก้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกทีนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ก็เนี่ยสาเหตุหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละหลักๆเลยคือปีกมันแข็ง ปีกแข็งเกินนะครับ ปีกแข็งเกินแล้วก็ เรื่องของสายนี่สำคัญด้วยเหมือนกันนะครับบางทีบางคนนะครับมัดไม่เป็นมัดขึ้นหน้าเกินเนี่ยหัวขมำบางที น้ำหนักมันได้นะครับน้ำหนักมันพอดีขนาดนี้แหละจริงๆว่ามันควรจะใส่นะแต่ว่า ดันไปเขาเรียกอะไร ไปชักหน้าเกินว่าวมันก็เลยกลายเป็นว่าวหมุนไปเลยนะครับให้กลายเป็นเบาหัวไปเลยแต่ถ้าน้ำหนัก มันหนักแต่ว่า ดันไปทำชักหน้าเนี่ยว่าวมันก็จะลอยลมนะว่าวมันจะลอยลม อาการมันจะประมาณนี้นะครับ วิธีแก้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอธิบายนะครับวิธีแก้ของอาการเหล่านี้นะครับจริงๆมันแก้ไม่ยากนะครับถ้าเรารู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะครับเราจะแก้ตรงจุดนะครับมันจะง่ายนะครับจะง่าย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวใครที่อยากรู้วิธีแก้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป บอกนะครับวิธีแก้นะครับก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผมก็สวัสดีครับ